สวัสดีค่ะพี่น้อง กินของแล้วเฮ็ดงานต่อพี่น้อง กินของแล้วเฮ็ดงานต่อ เฮ็ดหน้ากากยิบหน้ากาก ยิบหน้ากากพี่น้องหน้ากากขายดีดีคริสต์มาส หน้ากากคริสต์มาสมาแล้วตามฤดูกาล ตามฤดูกาลหน้ากาก เฮ็ดงานวนไป เวลาตัดนี่ก็สีหน้าสีตาก็สิไปนำกันพี่น้อง <laughs> สีหน้าสีตาก็ไปนำกัน <laughs> จะปากบิดปากเบี้ยวเวลาตัดนะ หน้ากากนี่หน้ากาก นี่แหละพี่น้องแพทเทิร์นมันก็จะเป็นสีแหละ อันนี้ตัวในมัน ตัวในกับตัวนอก อันนี้ตัวถุงข้างในมัน ตรงอ่าที่ใส่ฟิลเตอร์มองนี้ อันนี้ เอ็ม แอล พี่น้องนี่ใส่ เอ็ม แอล สีนี้เป็นใส่เป็นใส่ อยู่ นี่ใส่ใส่ใส่ S ใส่ S เป็นใส่ small พี่น้อง ใส่ small อันนี้ใส่ เอ็กซ์ แอล ใส่ใหญ่ อันนี้ใส่ medium ใส่พอดี หน้ากากไว้จะขายกัน คริสต์มาสจะมาแล้วขายดี ขายดีค่ะขายดี ขายทุ่มขายเท ขายเลยกลับบ้านเขาว่า ลองตามตามไปเบิ่ง ลูกขาดพี่น้องได้มันสิหมดก็ หยิบออกมาใส่ มีตุนไหวบ่ขาด พอได้ขายอยู่ อันนี้ก็สิมีอันนี้นะ ต้นคริสต์มาสเอ้า กลับหัวกลับหางบ่ อันนี้งามงามเลย อืมสวยสิได้ไปซื้อผ้ามาอีกไง จะหมดแล้ว ที่นี่ส่วนมากสิเป็นแม่ยิ่งใส่พี่น้องมันเป็นเออมันมีเพชรมีพลอย <laughs> มันมีแนวเหลี่ยมๆ อันละสิบเหรียญ สามร้อย อันละสามร้อยค่าหน้ากากสามร้อยบาทเนาะค่ะเนาะ สามร้อยบาทเมืองไทย ทางนี้ก็เฮ็ดได้พี่น้องทางสีเทาๆนี่พอใส่ใส่ได้ทางนี้มันบ่มีอัน มันบ่เหลี่ยม เฮ็ดสองแบบสองสองด้าน ด้านถือกับด้านบ่ถือ อยู่ไสก็บ่อดตายหรอกพี่น้องว่าแต่ขยัน ขยันกับความอ่า บวกกับความ หน้าด้าน <laughs> ใจกล้ากับหน้าด้านบ่อึดตายพี่น้อง ไม่อดตายหรอก ใจกล้าหน้าด้านกล้าลงทุนกล้าเสี่ยง คนเฮาเนาะใจบ่กล้าสิได้ขี่ช้างงาติแม่นบ่ มีแต่ย้านขาดทุนโน่นนี่นั่นนะ ต้องใจกล้าหน้าด้าน ชีวิตน่ะ เป็นลูกแม่ค้าพี่น้อง ลูกแม่ค้ามาตั้งแต่ อายุ ประจำความได้ว่าไปเอ่อซอยแม่ขายของตั้งแต่ อายุแปดขวบมั้ง แปดขวบเก้าขวบเนี่ยไปขายของเลยดิพี่น้อง ธรรมดาเนี่ยไปตลาดเด้อ ตื่นตีสองผมเนี่ยตีหนึ่งตีสองผมนี่นะพ่อแม่ไปขายบักตาลสมัยตะกี้แม่แม่ขายบักตาลเนาะขายบักตาลตลาด ตื่นตีหนึ่งตีสองมาฟันบักตาลนะ ใครมายายมานะ ไปซอยแม่ขายบักตาลตลาดพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นลูกแม่ค่ะมันซึมซับมาตาหน่อยเนาะ มันซึมซับมาตาหน่อยก็เลยแบบว่า เขาในสายเลือดนะ <laughs> เขาในสายเลือด ห้องนี้อยากมืดๆจังหน่อยพี่น้อง ห้องรีดผ้าห้องนี้ห้องตัดผ้า ไฟบ่แกงคือห้องข้างนอก ชีวิตลูกแม่ค่ะพี่น้องก็เลยเป็นแบบว่า สิลงทุนเฮ็ดหยังก็ได้เป็น บ่คิดโดน <laughs> บ่ บ่ได้กำไรก็ขาดทุนเท่านั้นน่ะ ต้องใจนักเลงตัวพี่น้องนั้น สิลงทุนเฮ็ดหยังก็ต้องใจนักเลงแหน่จักหน่อย <laughs> ต้องใจนักเลง เพิ่นว่าใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเนาะก็จะว่าโบราณเพิ่นว่า ล้มลุกคลุกคลาน ล้มลุกคลุกคลาม ล้มลุกล้มลุกคลุกคลานบ่ <laughs> เว้าบ่เป็นได้เว้าซื่อ <laughs> อยากเว้าเว้าบ่เป็น เว้าผิดเว้าถูกบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเอาที่สบายใจ ผิดก็ยอมรับผิดเนาะบ่ได้ว่าเจ้าของถูก โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหยิบหน้ากากให้เบิ่งเด้อ แล้วตัดผ้าสิปากก็ไปหน้าก็ไปพี่น้อง <laughs> ปากบิดปากเบี้ยว <laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งอีก นี่คือการตัดหน้ากาก ก็หน้ากากหมด ลูกค้ามาเหมา ลูกค้ามาเหมาพี่น้องเหมาหน้ากาก สิเฮ็ดตุนไว้เรื่อยๆ พุ่นพี่น้องหอยอยู่พุ่น หอยมีมีหลายอย่างหลายแนว เฮ็ดตุนไว้อันใดหมดแล้วก็ตุนไว้ ชีวิตลูกแม่ค้าพี่น้อง บ่ย้านดอก บ่อึดกินดอกพี่น้องบ่อึดตายดอก บ่อดตายดอกว่าแต่ขยัน อันนี้สิเป็นรูปหมาเด้อพี่น้องคริสต์มาสกับรูปหมาน่ารักน่ารัก งามงาม ขายดี รูปหน้ากากเอ่อหน้ากากรูปคริสต์มาส ฝรั่งกำลังดองแดงดองแดงมาซื้อหน้ากาก ชีวิตลูกแม่ค้าพี่น้อง จำความได้ว่า เคยเอ่อ <coughs> ไปขายของนำเอ่อไปขายของตลาดนำแม่เนาะพี่น้อง เอ่อไปขายอั่นแม่เป็นแม่ค้าขายบักตาลสมัยตะกี้ อายุแปดขวบเก้าขวบนี่ไปแล้วเด้เนี่ย ไปแล้ว ขายของนำแม่แล้วนั่งเฝ้ากระตาบักตาลแล้ว อยู่ตลาดตีหนึ่งตีสองไปจั่งซี้ มักเป็นคนมักมักอยากไป ผู้อื่นเขาก็บ่ไปเดะล่ะข้อยไปแต่ข้อยผู้เดียว เป็นคน เป็นคนบ่ค่อยเต็มบาตรดอกพี่น้อง <laughs> ลื่นพวม <laughs> ค้าขายเนาะอยากไปนำแม่หลาย สมัยตะกี้จั่งใดจั่งตื่นทันบุเด็กน้อย แต่บ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาพี่น้อง อุ๊ยอุ๊ย มีนัดเด้อพี่น้องมีนัด อืมเจ้าสาวมาแล้ว มีนัดเจ้าสาวตัวมื้อนี้ห้าโมงครึ่ง fitting โอเคเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ มี fitting เจ้าสาวอันนี้มาคนนึง เจ้าสาวหลงโขกมาแต่ไสบุ โอเคพี่น้อง ลูกค้ามาพี่น้อง ไม่เศร้า ลูกค้ามา fitting เจ้าสาว อันนี้เป็นผ้าขาวเด้อพี่น้องผ้าขาวข้างในมัน ตัดผ้าขาว ใส่ผ้าขาวนะมันจังดูดี ใส่ผ้าขาวจังดูดี ดูดีมีราคาด้วย ว่าสิซื้อเครื่องตัดดิ อันนี้นะจะมาเมื่อด่านมาแล้วเนี่ย <laughs> ว่าสิซื้อเครื่องตัดกะ ส่งสั่งยากสั่งซ่าได้ ผ้าขาวผ้าข้างในมัน ไม่ลูกค้าก็ได้โอ้ย เสียงประตูเปิดติดติดติดแม่นน่ะลูกค้ามา สี่สั้นพี่น้องทั้งหมดจะมีสี่สั้นผ้าขาวผ้าขาวสองสั้น แล้วก็ผ้าอัน ผ้าอัน รองอีกแผ่นหนึ่ง ผ้าอันลายอีกแผ่นหนึ่งเป็นสี่สั้น สี่สั้นสี่สั้น ผ้าสีขาว ปีนี้ยุ่งอยู่พี่น้อง ยุ่งบ่มีเวลา นี่หน้ากากพี่น้องเฮ็ดเป็นใส่เป็นใส่ห้อยไว้ เป็นเป็นสีคนละสีนี่ห้อยไว้ นี่ ห้อยไว้ เอาใส่ตะกร้าไว้ข้างนอกก็ใส่คือกัน อันนี้จัดเป็นถุงเป็นถุงไว้นั่นอันนั้นใส่อ่าใส่ใหญ่ อันมองนี้มานี่สิเป็นใส่อ่า ใส่ พอดีใส่ ใส่ M ใส่ เอ็กซ์ แอล ใส่ M อันนี้ก็ใส่ S พี่น้องใส่ S เฮ็ดไว้เป็นเป็นสีเป็นใส่ใส่ถุงไว้จังซี่ล่ะ คันหมดอยู่ข้างอยู่ในกระจาดข้างนอกก็ออกมาเข้ามาเอาอันไหนสิหมดก็เฮ็ดเติมไว้จังซี่นะ อือฮึ พอได้ขายอยู่หน้ากากก็ได้ขายอยู่ พุ่นอันนี้ก็คือจักรอันนึงพี่น้อง คันว่ามาอยู่นี่ก็บ่ฮู้นี่ว่าเขามีจักรสอยอันนี้จักรสอยอันขากางเกง จักรสอยขากางเกงอันนี้จักรอัน เย็บกางเกงยีน